คุณดูดินี่ ตรงนี้นะเขาต้องเขียนว่าห้ามฝ่าไฟแดงด้วยอ่ะ ดูดิประเทศพัฒนาก็เป็นอย่างเงี้ยพอเห็นแล้วมันขำไง ก็เลยขอให้สามีเข้ามาตรงนี้หน่อยเพื่อจะถ่ายอย่าเพิ่งนะ เพราะว่าตอนเนี้ยมันยังแค่15วิอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวลองเข้า TikTok ดูหน่อย ว่าประเทศพัฒนาต้องมีอย่างนี้ด้วยนะคุณ ห้ามฝ่าไฟแดง <laughs> ไฟแดงไฟเขียวเขาก็ต้องรู้ไงว่าต้องฝ่าหรือต้องเดินนะเนาะโอเคอ่ะดำเนินต่อ อ๋อสีแดงคุณดูดิ ตอนนี้สีแดงหยุดแล้วเนี่ยเขาบอกเราว่าอย่าฝ่าไฟแดงนะ ตอนนี้ไฟแดงสองดวงเลยอ่ะ โอ้ยขำ พอเห็นอย่างเงี้ยปั๊บเราก็ขำไง ก็บอกเลยว่าเอออยากถ่ายรูป เออ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฝ่านะคุณ ตอนนี้เป็นสีแดงอยู่แต่สีเขียวขึ้นแล้วนะ เพราะงั้นเราแล่นได้แล้วไง นี่เราต้องทำตามเขาสั่งด้วยนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ย <laughs> ประเทศพัฒนาเป็นอย่างนี้เอง ต้องมีการบอกว่าอย่าฝ่าไฟแดงนะคุณ โอเค แค่นี้แหละ เข้า TikTok ดีกว่า